สวัสดีครับ สวัสดี ผมเฮียโมสต์โคตรเฟี้ยวครับผม วันนี้ผมพามาดูวิธีการตรวจสอบค่าความต้านทานภายในของถ่านกระดุมนะครับ ตัวนี้เป็น CR 2450 ครับผม ส่วนสเปคอยู่ที่ประมาณ 210 215 มิลลิแอมป์นะครับ วิธีการตรวจสอบก็แค่จิ้มเข้าไปครับ โดยใช้เครื่อง IR tester Internal Resistance Tester นะครับ ตัวนี้จาก Fnirsi นะ ค่าที่ได้ก็จะเป็น 3 โวลต์กับ 14.6 โอห์มนะครับแต่เราจะไม่รู้ว่าค่าแอมป์จริงๆ ภายในจะเท่าไหร่นะครับ เราวิธีการคิดก็คือเอาค่าโวลต์ที่ได้ไปหารด้วยค่าโอห์มนะครับ เพราะ I เท่ากับ V ส่วน R นะครับ เอาค่าโวลต์ 3.12 หารด้วย 14.67 นะ 14.6 แล้วกัน ก็จะออกเป็น 0.21 แอมป์นะครับ ตัวนี้ยังออกเป็นแอมป์อยู่นะครับถ้าเราอยากได้เป็นมิลลิแอมป์ก็คูณ 1,000 เข้าไปครับนะ เท่ากับ 213 มิลลิแอมป์ครับ ใกล้เคียงสเปคที่สุดละ ได้ตามสเปค ส่วนเครื่อง IR เครื่องตรวจสอบตัวนี้อยู่ใต้คลิปนะครับ ส่วนถ่านก็อยู่ใต้คลิป ทุกอย่างในนี้อยู่ใต้คลิป กดกันได้เลยครับผม เฮียโมสต์โคตรเฟี้ยว สวัสดี